ตำบลป่าขะ ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เป็นตำบลสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ประวัติความเป็นมาของตำบล ชาวป่าขะสมัยก่อนจะตั้งบ้านเรือนตามริมฝั่งคลองบ้านนาเป็นส่วนใหญ่ ชาวบ้านสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษมอญที่อพยพเข้ามาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่กวาดต้อนเข้ามาจากประเทศพม่า ลูกหลานที่สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษมอญ ปัจจุบันยังมีพิธีไหว้ผีมอญให้เห็นอยู่เป็นจำนวนไม่น้อย เล่ากันว่าพิธีไหว้ผีมอญต้องใช้เครื่องเซ่นไหว้มากมาย เช่น กล้วย อ้อย มะพร้าวเป็นลูกๆ เหตุผลที่น่าเชื่อว่ามีเชื้อสายมาจากมอญเนื่องจาก คนมอญเป็นคนพื้นที่และคนมอญเรียกผักชะอมว่าผักขะ ชื่อหมู่บ้านคำว่าผักขะเดิมมาจากคำว่า บ้านป่าผักขะ คำว่าขะเป็นชื่อผักชนิดหนึ่งที่คนไทยทราบดีคือผักชะอม ปัจจุบันตั้งชื่อเป็นตำบลป่าขะ ตำบลป่าขะห่างจากอำเภอบ้านนา ห้าจุดแปด กิโลเมตร ไปทางทิศเหนือของที่ว่าการอำเภอบ้านนา ห่างจากจังหวัดนครนายก ยี่สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร
มีอาณาเขต
ติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดกับตำบลเขาเพิ่ม ทิศใต้ติดกับตำบลบ้านนา ทิศตะวันออกติดกับตำบลศรีกะอาง ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลบ้านพริก พื้นที่ทั้งหมด สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่ ลักษณะภูมิประเทศ เป็นที่ราบพื้นดินเป็นดินร่วน แหล่งน้ำที่มีอยู่ตามธรรมชาติไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปี พื้นที่ส่วนใหญ่จึงใช้น้ำฝนเป็นหลักในการทำการเกษตร จำนวนครัวเรือน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือน ข้อมูลจากการจัดเก็บจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คน แยกเป็นชาย สามพันสองร้อยสิบเจ็ด คน หญิง สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า คน การประกอบอาชีพของชุมชนในพื้นที่ประกอบด้วย อาชีพรับจ้างทั่วไป อาชีพเกษตรกร ทำสวน ทำนา อาชีพค้าขาย พนักงานรับราชการ อาชีพธุรกิจ พนักงานบริษัท ตำบลป่าขะแบ่งพื้นที่การปกครองมีทั้งหมด สิบสาม หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองเคี่ยม หมู่ที่สอง บ้านคลองผักหนาม หมู่ที่สาม บ้านป่าขะ หมู่ที่สี่ บ้านท่ามะเฟือง หมู่ที่ห้า บ้านโคกประเสริฐ หมู่ที่หก บ้านหนองยาง หมู่ที่เจ็ด บ้านกลางประตูวัง หมู่ที่แปด บ้านคลองห้วยถ่าน หมู่ที่เก้า บ้านหนองแฟกกระต่าย หมู่ที่สิบ บ้านต้นกระบก หมู่ที่สิบเอ็ด บ้านดงขี้พุก หมู่ที่สิบสอง บ้านทุ่งกระโปรง หมู่ที่สิบสาม บ้านคลองนางหงส์ วัดและสถานที่ทางศาสนาประกอบไปด้วย สาม วัดได้แก่ หนึ่ง วัดหนองเคี่ยม สอง วัดป่าขะ สาม วัดสุเทพเจริญธรรม คนส่วนใหญ่ในพื้นที่นับถือศาสนาพุทธ ร้อยละ เก้าสิบเจ็ด ประเพณีและวัฒนธรรม ประเพณีลอยกระทง ประเพณีวันสงกรานต์ แหล่งท่องเที่ยวในตำบลป่าขะ ศาลเจ้าพ่อประหลัดจ่าง ศาลเจ้าพ่อประหลัดจ่างเป็นเจ้าพ่อที่ทรงอานุภาพที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณป่าเขาใหญ่ ถือว่าเป็นประมุขเจ้าพ่อองค์อื่น เจ้าพ่อประหลัดจ่างเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปเป็นเวลาช้านาน ศูนย์การเรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริระดับอำเภอบ้านทุ่งกระโปง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง บ้านทุ่งกระโปรง เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ โดยนำหลักทฤษฎีใหม่และเกษตรผสมผสาน โดยจะมีประชาชนและหน่วยงานต่างๆมาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง